Amazean Jungle Thailand by UTMB 2023 ค่ะ ซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งในขณะนี้ค่ะคุณณัตยาคะก็มีผู้เข้าร่วมการแข่งขันจำนวนกว่า
ค่ะ
30 ประเทศค่ะ
ค่ะ
ที่ห้องประชุมน้อมเกล้าศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ สอบต.ค่ะ ร่วมกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะ จัดการแถลงความพร้อมในการจัดการแข่งขัน Amazean Jungle Thailand by UTMB 2023 ระหว่างวันที่ 17 ถึง 19 กุมภาพันธ์ 2566 ที่อำเภอเบตง จังหวัดยะลาค่ะ และก็เป็นการดำเนินการคู่ขนานกับโครงการ Amazean เบตง Festival 2023 ค่ะ ซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 9 ถึง 19 กุมภาพันธ์ 2566 โดยทางพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการสอบต.ก็ได้กล่าวถึงความเป็นมาของการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ ว่าการดำเนินงานของสอบต.พร้อมที่จะผลักดันโครงการเมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคง มั่งคั่งยั่งยืนในส่วนของเมืองเบตง ก็ได้มีการผลักดันให้เป็นการท่องเที่ยวต้นแบบ ซึ่งมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ และจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวในทุกมิติค่ะ ทางด้านที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ได้เปิดเผยว่าประเทศไทยเรามีความพร้อมนะคะถึงเรื่องการท่องเที่ยวหนึ่งในศูนย์กลางของกีฬาวิ่งเทรลของโลกค่ะ ที่นี่ก็เป็นสนามอันดับหนึ่งของทวีปเอเชียแปซิฟิก ซึ่งเชื่อเหลือเกินค่ะว่าการจัดกิจกรรมดังกล่าวนี้นะคะ ที่นำมาบูรณาการกับการแข่งขันกีฬาจะผนวกกับกิจกรรมการท่องเที่ยว Amazing Betong Festival และจะสามารถสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติได้อย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะมาดูทางด้านของประเภทการแข่งขันในครั้งนี้กันบ้างนะคะ ก็จะมี 5 ระยะทางด้วยกัน ได้แก่เบตง 160K เบตง 100K เบตง 50K เบตง 25K เบตง 10K และการวิ่ง Fun Run Saturday Night Sun เป็นการวิ่ง Fun Run Saturday Night Run 5K ค่ะสำหรับเส้นทางนะคะการแข่งขันในปีนี้เนี่ยนักวิ่งก็จะมีโอกาสวิ่งผ่านทุกไฮไลท์ของป่าเบตงเลย รวมไปถึงค่ะนับว่าเป็นประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญสำหรับนักวิ่งเบตงระยะทาง 160 และ 50K ที่จะได้วิ่งข้ามพรมแดนไปยังประเทศมาเลเซีย นับเป็นความร่วมมือครั้งสำคัญด้านการกีฬาของ2ประเทศค่ะ ขณะที่ในส่วนของมาตรการดูแลรักษาความปลอดภัย ระหว่างการจัดการแข่งขันก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะ วางแผนอย่างเป็นระบบในทุกจุด เพื่อดูแลแล้วก็สร้างความประทับใจให้แก่ผู้มาเยือนอีกด้วยค่ะ